สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องทนายนภมินนั่นเอง วันนี้เราจะมา
จะมาแนะนำ
ทำ
เรามาแนะนำ
แอป
แอป
โค
แอป ไลน์ นะ แอป ไลน์ Official นะครับของทางการเขา คือ มันเป็น มันเป็นโปรแกรมที่ เราไปกดเหมือน ไลน์ ธรรมดานี้ครับกดกดไปเป็นเพื่อนอ่ะคือ โหลดมาติดตั้งนะ แล้ว
เลย
เรา กดไปเป็นเพื่อนเขาแล้วเราก็ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับฉีดวัคซีนอันนี้มันด่วนนะก็เลยรัฐทำให้ก่อน เอ่อเพื่อที่ขอรับ ทำวัคซีนอ่ะเอ้ยฉีดวัคซีนนะครับ เพราะว่ามันต้องไปตามลำดับใช่ไหมใครใครพร้อมอันนี้เขาเรียกว่าแอปหมอพร้อมนะเดี๋ยวก็ไปดูที่หลังเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะแอปหมอพร้อมซึ่งไปโหลดไปลองโหลดจากเอ่อ <coughs> จาก Play Store ของ Android นะครับ
มาทุกคลิป
ก็มีคนคอมเมนต์ว่ามันมันไม่ work อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า เข้าไปโหลดที่นี่ก็ได้นะครับโหลดที่เข้าไปที่ Google น่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าหมอพร้อมนะครับแล้วก็ไปหามันก็ไล่ลงมาดูมันก็จะเห็น มันก็จะเห็นที่เขาเขียนว่า หมอพร้อมแอปแล้วก็ ที่เขาข้างล่างก็จะเขียนว่าติดตั้งอ่ะอันนั้นโหลดได้เลย แล้วเราก็ไปเราไปดูเขาจะเริ่มเริ่มลงทะเบียนวันที่หนึ่ง พฤษภานะครับ แล้วก็ใครจะได้ฉีดวันไหนก็ตามลำดับ ตามลำดับเขาก็คงจะดูข้อมูลเราครับว่าอายุเท่าไหร่ มีโรคเสี่ยงอะไรที่ต้องต้องรีบๆมาอย่างเงี้ยใครแข็งแรงอาจจะทีหลังก็ได้ นะ ส่วนละส่วนว่าจะฉีดแล้วเอ้า หลับเลย
ว้าว
ส่วนว่าจะฉีดแล้ว
อะไรแบบนั้น
เป็นยังไงก็ ค่อยว่ากันอันนี้เราเดี๋ยวค่อยมาบ่นกันทีหลังเอาฉีดไว้ก่อน ฉีดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวจะ พาไปดูคือหลังๆนี่คือไอ้ที่ที่วิดีโอหลังๆนี่เป็นของทางการเขาก็ทำนั่นผมช่วยเขาโปรโมทเฉยๆ จะได้ทั่วถึงทุกท่านนะครับมันมีประโยชน์ช่วยกันดูนะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับก็เข้าไปอย่างเงี้ยพิมพ์คำว่า หมอ หมอ พร้อม นี่นะครับแล้วก็ค้นหา นี่ อ่า ได้ทั้งหมดนะอัน เนี่ยผมกดติดตั้งมันจะมีขึ้นติดตั้งอยู่ครับ นี่นะ กดติดตั้งแล้วตรงนี้ ติดตั้งไปเลย นี่ครับ กดติดตั้งไป ฟืบ รอแป๊บรอแป๊บนะครับมันก็จะติดตั้งให้ โอ้นานเดี๋ยวนะ มามามา เก้าเมกทำไมช้าจัง โอเคเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เปิด เอา เนี่ยครับขึ้นมา แล้วก็ ลงทะเบียนจัดการได้เลย นะครับโอเคแค่นี้ครับไปดูวิธีการของเขาอีกที
วันนี้เรามาเรียนรู้ สิบสอง ฟังก์ชัน การใช้ ไลน์ Official Account หมอพร้อม เพียงคุณเพิ่มเพื่อน ลงทะเบียน กดยอมรับข้อกำหนด กดยินยอมให้แจ้งเตือนและกดรับทราบ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ กดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว และกดบันทึก หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนบุคคลอื่น เลือกเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เช่นกัน จากนั้นมาตรวจสอบและยืนยันสิทธิการรับวัคซีน โดยเข้าไปที่จองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อตรวจสอบรายชื่อ กดลงทะเบียนฉีดวัคซีน แล้วจะได้รับข้อความแจ้งยืนยัน ขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เลือกจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองและกดบันทึก หน้าจอจะแสดงการบันทึกข้อมูลคัดกรองเบื้องต้นเรียบร้อย แล้วกดยินยอม เลือกโรงพยาบาล เลือกวันเวลา กดยืนยัน คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายเข้ารับวัคซีน กรณีเปลี่ยนคิวจองฉีดวัคซีน เลือกเมนูการจองวัคซีน ทำการเปลี่ยนการจอง ระบุวันเวลาใหม่ คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายใหม่ ก่อนถึงนัดหมายฉีดวัคซีนหนึ่งวัน จะได้รับข้อความแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง โดยหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันและใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ ภายใน หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน และจะได้รับข้อความแจ้งเตือนให้รับวัคซีนเข็มที่สอง เมื่อได้รับวัคซีนสองเข็มแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันจากหมอพร้อม พร้อมทั้งจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีน โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีนเข็มที่สองเช่นกัน หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใย เพื่อคนไทยปลอดโควิด